สวัสดีครับผมรายการ ZosterTV นะครับ วันนี้ก็ จะมาเล่นเกมฟีฟ่าออนไลน์สามแล้วนะครับผมก็จะมา แลกเชลเป็น cash อีกแล้วนะครับ อีกแล้วเหรอ โอเคครับผมสำหรับแลกเชลเป็น cash นี้ครับผมก็นี่เลยครับผมน่าจะเป็น top สามสิบนะครับผมเปล่าน่าจะ top สามสิบเออใช่ครับ top สามสิบนะครับผมบวกสามถึงบวกหกนะครับผมก็เดิมครับสองปีเหมือนเดิมครับผมที่ทำให้ตลาดตอนนี้แปรปรวนอยู่นะครับผมก็เราไปรับเราแลกมาแล้วนะครับผมเราไปดูของก่อนดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรบ้างไปนี่นี่เลยครับผม สี่อันนี้นะครับผมแล้วก็รับก่อนครับ อันนี้ไม่มีเงินนะผมว่าโปรโมชั่นนี้แล้วก็เหมือนเดิมครับผม สิบ ดับเบิลยู ก่อนดีกว่านะครับผมก็ขอดีๆนะครับผม M เอ้ย ยี่สิบ M ขึ้นดีกว่านะครับผมแล้วก็ต้องลุ้นอย่างนี้แล้วนะครับผมเพื่อจะได้แบบลุ้นๆหน่อยนะครับผมไม่ถึง ยี่สิบ M นะครับผมก็ไปแรกไปลุ้นสวยๆไป สู่ สิบสามล้านได้เป็นซิลบาร์น่าจะเยอะมากนะผมว่าเฮ้ยผมไปต่อไปครับผมขอเน้นๆ ยี่สิบ M ขึ้น ไป เฮ้ย ห่างกันล้านเดียวโอ้อะไรเนี่ย ขอดีๆมั่งได้ปะ เติมทุกครั้งเลยนะเว้ย และเฉียวเป็นแคสทุกครั้งเลยนะเว้ย ขอดีๆไม่ได้เหรอวะ ฮะ ไป เฮ้ย สิบ เอ็ม หมดเลย อะไรเนี่ยไฟลำผาดคลิปที่แล้วมันก็ออก คลิปที่แล้วก็ออก โอ้โห มาขออีกใบหนึ่ง ไป สี่สิบ เอ็ม บวกสี่ บวกสี่ บวกสี่โอ้โห ตีไม่ได้ ก็จะมาตีแล้วบวกสี่ก็ อยากดูคลิปต่อไปก็กดไลค์ไว้นะครับผม กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผม บวกสี่ผมว่าผมกะจะเก็บไว้ตีแน่เลยครับผมสำหรับตัวนี้บวกห้าแปดสิบเจ็ด เอ็ม เฮ้ยผม ถ้าอยากดูก็กดไลค์ไว้นะครับผม เพราะว่าผมไปขายพวกนี้เงินผมก็พอพอดีนะครับผมผมว่า เนี่ยสามตัวนี้นะครับผม เอ้ย นี่โอเคผม ก็ถ้าอยากดูผมตีบวกห้าผมก็กด subscribe แล้วก็กดไลค์ไว้ด้วยนะครับผม เผื่อไว้ครับผม ถ้าอยากดูนะครับผม ก็นะครับผม คลิปนี้ก็ขอ จบเพียงนี้ก่อนนะครับผม ถ้าชอบลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะครับผม การเปิดแลกเชลดีๆอย่างนี้นะครับผม ก็ทางฟีฟ่านะเขามาปล่อยทุกอาทิตย์เลยนะครับผม ก็ไปรีบไปซื้อนะครับผมโอเคครับผม ไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ ลาก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าผมครับ